เราไม่ได้ position ตัวเองเป็นแบบ ครีเอทีฟแบบเพี้ยนๆนะฮะแต่เราเรามองตัวเองว่าเราคือ business solution ให้ลูกค้าในเศรษฐกิจแบบนี้ ผมว่านะมันไม่มีสูตรของสามวีแรกผมไม่เชื่อ ผมผมพูดผมให้สัมภาษณ์อะไรผมมาพูดคำนี้ทุกทีผมไม่เชื่อหรอกสามวีแรกคนอยากดูไม่อยากดูเขาอยากดูเขาดูในแคปชั่นละ คือหมายถึงว่าเขาสามารถดูได้ตั้งแต่หน้าหนังแล้วว่ามันแบบน่าดูหรือเปล่าหรือว่า เอ่อ marketing activity อื่นๆที่แบบบางทีเห็นแค่คำแรก อยากอยากจะดูแล้วอะไรเงี้ยก็มี ผมผมแค่คิดว่า อาจจะต้องเลิกคิดว่า เราอยากจะพูดอะไรแต่เราคิดว่าคนดูอยากดูอะไรก่อนมั้ง คือผมว่าง่ายสุดลองลองกลับวิธีคิดว่า เราเราคิดว่าคนดูอยากดูอะไรอะ ช่วงนี้คนอยากดูอะไรหรือว่าแบบอะไรที่มันอยู่ในใจเขา แล้วลองดูว่าของคนมันอยู่กับเขาได้ไหม มันมันมันเกี่ยวกับของได้ไหมอะไร ผมว่าผมใช้วิธีคิดนี้มาตลอด ผมผมว่าเราเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราทำงานหนัก เราเราปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้มันไม่ใช่เป็นแค่บริษัทเราหรอกแต่เราว่าเรามองไปเราก็เห็นว่าทุกคนก็ทำงานหนัก อย่างที่บอกเค้กมันก้อนเดียวกันแต่มันเล็กลง แปลว่าเราต้องหาเค้กก้อนใหม่เพิ่มขึ้น แปลว่าเราก็ต้องทำงานมากขึ้น แต่ว่า ผมว่าอย่างน้อยการทำการทำงานกันเองบรรยากาศของทีมเวิร์กมันต้องเกิดขึ้น มันต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเรามี solution เราสามารถที่จะทำงาน กันได้แล้วก็ แก้ปัญหาไปด้วยกันได้มั้ง ในองค์กรองค์กรหนึ่งแล้ว วงการโฆษณายังไม่ตายนะครับ แล้วผมคิดว่า มันจะแตกหน่อแล้วมันก็จะมี การเปลี่ยนแปลงเหมือนที่ทุกมันเหมือนที่มันเคยเกิดขึ้นมามาตลอด ผมแค่คิดว่าจริงๆแล้ว มันน่าจะเป็นวงการที่จ้างคนให้มานั่งคิดงานอะโดยเฉพาะหมายถึงว่าครีเอทีฟเนี่ย มันจะมีอาชีพไหนที่ดีไปกว่าเขาจ้างคนมานั่งคิดต้นทุนคุณมีอย่างเดียวคือสมอง และการบริหารความคิดของตัวเองเนี่ย